ฟังด่วนทีมชาติไทยไม่ท้อแม้ได้ตัวไม่เต็มล่าตั๋วโอลิมปิก ด้านเวียดนามเล่นใหญ่ เต้าข่าวดึงนิชิโนะกู้ศรัทธาเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทย แล้วก็เรื่องราวของทีมชาติเวียดนาม มาฝากกันแบบจัดเต็มนะครับ แต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยนะครับ มุ่งสู่ สองแสน sub ไปด้วยกัน ฝากคุณผู้ชมด้วย รวมไปถึงนะครับ ในสัปดาห์นี้ก็ติดตามศึกฟุตบอลไทยลีก สาม กันได้นะครับ ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง เอ็น บี ที ทู เอช ดี นะครับ โปรแกรมการแข่งขันก็มีมาฝากกันนะครับ ก็เป็นทางฝั่งของอาบ้านค่ายเจอกับมหาสารคาม แล้วก็สงขลาเจอกับน้อยกรุงเทพ วันเสาร์เตะห้าโมงวันอาทิตย์เตะสี่โมงติดตามรับชมกันนะครับ คลิปนี้ช่วงแรกอัปเดตความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับ ล่าสุดหลังจากการประกาศ ranking FIFA Day ในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยผลงาน สอง นัดคือบุกไปเสมอเกาหลีใต้ หนึ่งต่อหนึ่ง ก่อนเปิดบ้านแพ้เกาหลีใต้ ศูนย์ต่อสาม เนี่ยทำให้อันดับโลกของเรายังคงอยู่ที่เดิมครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลกยังไม่ก้าวไปสู่ top ร้อยนะครับ ก็ยังต้องรอเวลา ก็ต้องรอดู FIFA Day ครั้งหน้านะครับ เจอจีนกับสิงคโปร์ถ้าเกิดชนะได้ทั้งสองเกมก็มีโอกาสได้ top ร้อย รวมไปถึงมีโอกาสได้ไปฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายด้วย ไทยเรายังคงอยู่ในมาตรฐานที่ยอดเยี่ยมนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ที่สำคัญการเสมอเกาหลีใต้ได้ หนึ่งต่อหนึ่ง ในเกมแรกเนี่ยมันสร้างความหวังของเราในการลุ้นเข้ารอบต่อไปได้ ขณะที่ในอาเซียนเนี่ยอินโดนีเซียนะครับ ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ทำแต้มได้สูงมากๆนะทำไป สามสิบจุดศูนย์สี่ คะแนนนะอินโดนีเซียเนี่ยขยับขึ้นมาอันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ของโลกเลย ขึ้นมาเป็นอันดับสามของอาเซียนนะครับ แต่ทีมที่น่าตกใจคือเวียดนามครับคุณผู้ชม เวียดนามนะตอนนี้กลายเป็นทีมที่โมเมนตัมดิ่งลงเหวอย่างมาก ผลงานแย่ตั้งแต่เอเชียนคัพจนมาถึงคัดบอลโลกโซนเอเชียเนี่ย เหลือเชื่อนะครับจากทีมระดับ top ร้อยของโลกตอนนี้เวียดนามตกไปอยู่ หนึ่งร้อยสิบห้า ของโลกแล้วครับคุณผู้ชม เวียดนามช่วงนี้อยู่ในช่วงที่เจอมรสุมของทีมชาติทั้งศรัทธาแล้วก็สไตล์การเล่นทำเอาแฟนบอลเวียดนามเนี่ยเงียบกริบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียที่เจอกับจีนแล้วก็สิงคโปร์สองนัดนี้สำคัญ ถ้าทีมชาติไทยชนะได้เนี่ยจะได้ผลที่ดีมากมายนะครับ ทั้ง ranking FIFA เป็น top ร้อยของโลก รวมไปถึงได้ไปบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายโซนเอเชียก็รอดู จากนั้นมีความเคลื่อนไหวของ ยู ยี่สิบสาม มาฝากกันนะครับ อย่างที่ทราบประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อย ชุดลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่กาตาร์ไม่มีนักเตะตัวหลักมากมายเลยนะครับ สุพนัทเหมือนตาไม่มีตอนแรกมีรายงานสุพนัทจะมาใช่ไหมแต่ประเด็นคือสุพนัทอ่ะ จากการเปิดเผยของโค้ชหลักคือสุพนัทมีอาการบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมนะครับต้องพักราวๆสองสัปดาห์ทำให้มาช่วยทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ไม่ทันนะครับก็ โค้ชหลักจึงตัดสินใจให้พักแต่โค้ชหลักก็เชื่อมั่นว่าการขาดสุพนัทเนี่ยไม่เสียหายเพราะก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาการเตรียมทีมชุดนี้เนี่ยก็ไม่เคยมีสุพนัทอยู่แล้วแต่แค่เสียดายเพราะสุพนัทจะเป็นทีเด็ดให้กับทีมได้แต่ก็ไม่เป็นไรเขามั่นใจในศักยภาพทีมที่มีอยู่นะครับนอกจากนี้โค้ชหละเนี่ยยังขอขอบคุณสโมสรทุกสโมสรที่ปล่อยนักเตะมารับใช้ทีมชาติไทยถึงแม้ว่าจะปล่อยไม่ครบทุกคนแต่สโมสรก็ปล่อยมาแล้วก็จะใช้งาน นักเตะเท่าที่มีให้ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มที่มากที่สุดนะครับโค้ชหละยอมรับว่าคือชุดไม่ฟูลทีมอ่ะอันนี้ก็เข้าใจสโมสรแล้วก็เข้าใจทุกฝ่ายแต่เขาบอกว่า อันนี้คือโปรแกรมสำคัญเหมือนกันในการไปลุยชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเพราะฉะนั้นมีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นแล้วก็จะเตรียมทีมให้ดีที่สุดก่อนจะเดินทางไปที่กาตาร์นะครับ เขาบอกว่าทีมชุดนี้ที่เรียกมาเนี่ยเขารู้จักนักเตะเป็นอย่างดีนักเตะทุกคนได้ประสบการณ์จากการอุ่นเครื่องกับทีมชั้นนำมาแล้วแล้วก็มีเวลาเตรียมทีมหนึ่งสัปดาห์กว่าๆทั้งการปรับตัวและลงแท็กติกรวมไปถึงการได้นักเตะที่เป็นกำลังหลักมาอย่างปุรเชษฐ์ทอดสนิททรงวุฒิไข้ควร แล้วก็มีเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยก็จะช่วยยกระดับให้ทีมแข็งแกร่งมากขึ้นบวกกับชุดที่ไปแข่ง ดับเบิลยู เอฟ เอฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าทีมชาติไทยขุมกำลังก็ถือว่าพร้อมมากๆและจะศึกษาข้อมูลคู่แข่งอย่างเต็มที่เพื่อพาทีมชาติไทยโชว์ผลงานให้ดีที่สุดนะครับส่วนเป้าหมายโค้ชลาบอกว่าเขาต้องการเห็นน้องๆนักเตะ ยู ยี่สิบสาม เนี่ยงัดเอาศักยภาพที่ดีที่สุดออกมาให้ได้และจะโฟกัสเป็นเกมต่อเกมทำงานหนักเพื่อให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีที่สุดก็ขอกำลังใจน้องๆให้จากแฟนบอลให้น้องๆนักเตะทุกคนด้วยแน่นอนว่าระดับเอเชียไม่มีคำว่าง่ายแต่เราจะพยายามทำเต็มที่และพา ยู ยี่สิบสาม ไทยทำตามเป้าหมายก็คือลุ้นไปโอลิมปิกให้ได้นี่นี่เป็นคำสัญญาจากโค้ชหลักอิสระศรีจโลจะสู้เต็มที่แหละก็ทำงานร่วมกับทางฝั่งของอิชิอินะครับเดี๋ยวรอดู ยู ยี่สิบสาม อย่างที่บอกว่าก็ต้องใช้ชุดที่มีแหละครับถ้าลองไล่เรียงเนี่ยประตูก็มีโสพลวิทย์ กองหลังอ่ะมีชนพัฒน์บัวพันธ์คู่ทรงวุฒิไข้ควรขวาเนี่ย เป็นนะ วาลิชชูทองเออใช่ไหมล่ะก็ตัวตัวโอเคอยู่ยังไปได้กลางเนี่ยเดี๋ยวดูเอราวันกานิเย่จากลียงอ่าว่าเข้ามาแล้วยกระดับทีมได้มากน้อยแค่ไหนมีปุรเชษฐ์ทอดสนิทเออกองหน้าก็ธีรศักดิ์เผยพิมายเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ก็ ก็หวังว่าน้องๆทุกคนที่ได้รับโอกาสไปจะโชว์ฟอร์มอย่างเต็มที่เพราะนี่อาจจะเป็น เส้นทางใหม่เลยถ้าเกิดหลายๆคนโชว์ฟอร์มเป็นที่รู้จักเขาอาจจะได้รับโอกาสในลีกมากขึ้นรวมถึงได้ย้ายไปอยู่ทีมดังๆก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นทัวร์นาเมนต์นี้สำคัญโชว์ให้เต็มที่ ผมว่าแฟนบอลอย่างเราและทุกคนพร้อม support น้องๆและโค้ชทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม อยู่แล้วนะครับโปรแกรมการแข่งขัน ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายถ่ายทอดสดผ่านทาง True Vision นะครับเกมแรก สิบหก เมษายนเจอกับอิรัก สี่ทุ่มครึ่งเกมที่สอง สิบเก้า เมษายนเจอกับซาอุก็ สี่ทุ่มครึ่งเหมือนกันแล้วก็เกมที่สามนะครับเจอกับทาจิ สี่ทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้กันเยอะๆนะครับเพราะนี่ก็เป็นอนาคตของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับจาก ยู ยี่สิบสาม ขยับไปดูความเคลื่อนไหวของเพื่อนบ้านอย่างทีมชาติเวียดนามกันหน่อยอยู่ในช่วงที่เจอมรสุมหนักนะครับฟอร์มไม่ดีมีการเปลี่ยนโค้ชชุซิเย่ไม่อยู่ ranking ฟีฟ่าตกลงไปอย่างน่าใจหายไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าของโลกเรียกได้ว่าผลงานดิ่งลงเหวมากๆนะครับเหลือเชื่อเวียดนามนะจากทีมที่เคยแข็งแกร่งตอนนี้กลายเป็นทีมที่คุณภาพต่ำลงตอนนี้เวียดนามกำลังอยู่ในเรื่องของการสรรหาโค้ชนะและสื่อเวียดนามเนี่ยโอ้โหบอกเต้าข่าวเรื่องของโค้ชใหม่เยอะแยะมากมายนะครับตอนนี้นะมีหลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็นคิมซังซิกโรเบโตโดนาโดนีนี่อดีตเฮดโค้ชทีมชาติอิตาลีเลยนะมีพัคฮังซอมาโน่โพกิ้งแล้วก็ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองแต่ล่าสุดเนี่ยถ้าใครได้ทราบนะเวียดนามเนี่ยเขาตีข่าวว่าตอนนี้เวียดนาม ก็กำลังให้ความสนใจที่จะดึงอากิระนิชิโนะอดีตเฮดโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นและทีมชาติไทยเข้ามาทำทีมชาติเวียดนามคือสื่อเวียดนามเนี่ยรายงานเขาบอกว่า คณะผู้บริหารสมาคมฟุตบอลเวียดนามจำนวน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยากได้โค้ชญี่ปุ่นเข้ามามากกว่าโค้ชเกาหลีใต้แล้วเขาก็เล็งไปที่นิชิโนะอันนี้เป็นสื่อเวียดนามนะแต่ปรากฏว่าเรื่องนี้เหมือนเป็นการเต้าข่าวครับคุณผู้ชมพอล่าสุดเนี่ยเป็นดันเวียดนะครับสื่ออีกหนึ่งสื่อของเวียดนามเขาก็ไปถามเลขาสมาคมกีฬาฟุตบอลเวียดนามว่าไอ้เรื่องของอากิระนิชิโนะที่ตอนนี้สื่อในเวียดนามเต้าข่าวกันหนักมากว่าอยากจะดึงมาคุมทีมชาติเวียดนามเนี่ยมันเป็นไปได้น้อยแค่ไหน เลขาสมาคมกีฬาฟุตบอลเวียดนามอย่างเดียงเฮียบเนี่ยเขาบอกเลยว่านิชิโนะเนี่ยยังไม่ใช่แคนดิเดตที่สมาคมฟุตบอลเวียดนามจะเลือกมาเป็นเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนามตอนนี้กำลังรวบรวมโปรไฟล์ของโค้ชที่เราคิดว่ามีโอกาสและมีความสามารถที่จะช่วยเวียดนามได้จากนั้นจะส่งข้อมูลต่อไปยังบอร์ดบริหารของสมาคมซึ่งจะมีการวิเคราะห์เพื่อจัดอันดับแคนดิเดตก่อนที่สมาคมจะทำการติดต่อและเจรจากับแคนดิเดตต่อไปส่วนนิชิโนะยังไม่ได้อยู่ในแคนดิเดตนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูเหมือนว่าสื่อเวียดนามจะเป็นการเต้าข่าวเองเพราะเขาก็อยากได้ระดับท็อปใช่ไหมล่ะเอออันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่เอามาฝากกันนะครับเดี๋ยวรอดูว่าโค้ชคนใหม่ของเวียดนามจะเป็นใครนะแต่ตัวเต็ง ผมว่าเหลือแค่สองคนไม่ป้าคังซอก็โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าเดี๋ยวเวียดนามเนี่ยจะมีการเปิดตัวโค้ชน่าจะ หนึ่งถึงสอง เดือนหลังจากนี้เพื่อเตรียมความพร้อมในการลงเล่นบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในช่วงเดือนมิถุนายนนะก็รอติดตามแล้วกันว่าโค้ชคนใหม่เวียดนามจะเป็นใครเพราะตอนนี้หลายคนออกตัวแรงไอ้อย่างมาโน่โพกิ้งเนี่ยออกตัวเลยพร้อมไปคุมทีมชาติเวียดนามไม่รู้ว่าจะสนใจหรือเปล่าแต่เวียดนามเขาอยากได้ดีกรีแบบนิชิโนะดีกรีอะไรแบบนั้นแต่ผมว่าก็คงยากอยู่นะตอนนี้นะครับอ่ะคุณผู้ชมคิดว่าโค้ชคนใหม่เวียดนามจะเป็นใครลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยและที่สำคัญนะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้แล้วก็อย่าลืมนะฟุตบอลไทยลีกสามนะครับสัปดาห์นี้ รอบแชมเปี้ยนลีกยังคงถ่ายทอดสดเหมือนเดิมผ่านทางช่อง เอ็น บี ที ทู เอช ดี นะครับวันเสาร์ห้าโมงถ่ายคู่ระหว่างบ้านค่ายเจอมหาสารคาม เอส บี ที แล้วก็วันอาทิตย์เจ็ดเมษายนเนี่ยเวลาสี่โมงถ่ายทอดสดคู่ระหว่างสงขลากับมอนอสกรุงเทพนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ